ก็ก็อย่างที่เห็นกัน เพราะว่าเป็นเป็นช่วงที่ที่ปีใหม่คนไปเที่ยวกันเยอะ คนไม่ค่อยอยู่ ไม่ค่อยอยู่ดูหนังไปเที่ยวกับ ต่างจังหวัด แต่ก็ถ้าถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุน แต่ได้กำไรก็ได้กำไร เยอะนะ
อา
ถ้ารวมแล้วอะถ้ารวมแล้วขายสตรีมมิ่งขายอะไรก็ก็ได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไร ไม่เจ๊งไม่เจ๊ง เพราะว่ามันมันไม่เยอะสำหรับ มันมันเยอะสำหรับ คนอื่น แต่มันเยอะสำหรับพวกเรา
ในมุมของ ในมุมของคนกำกับ อะไรอย่างเงี้ย มองว่าแบบวงการภาพยนตร์มัน มัน
คือจริงๆอะนะ
ถอยหลัง ถอยหลังเหมือน
พี่อะไม่อยากเข้าอยู่แล้ว ช่วงวันที่ยี่สิบห้าเห็นไหมพี่ถามว่าเข้ายี่สิบห้าหรือตรุษจีนดี แต่พอดีมันเป็นมันเป็นธุรกิจยี่สิบห้ามันไม่มีหนังไทย เราก็เลยต้องเข้า เพราะจริงๆอ่ะเราอยากเข้าตรุษจีน เพราะหนังเราคอนเซปต์กับตรุษจีนพอเขาบอกให้เข้ายี่สิบห้าเราก็ต้องเข้า เพราะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคนก็ไม่อยู่ไม่อยู่ดูหนังกันแล้ว คนก็ไปต่างจังหวัดหมด ไปต่างจังหวัดปุ๊บก็เจอพ่อแม่ก็พากันไปกินข้าวไปอะไร หาโอกาสเข้าโรงหนังยาก แต่ถ้าถามว่าหนังเรา หนังเรา พูดภาษาชาวบ้านเลยเจ๊งไหมไม่เจ๊ง เพราะว่าขายสตรีมมิ่งก็ได้เยอะ แล้วก็ที่รายได้ที่ฉายอยู่ก็ได้เยอะนะฮะก็เยอะในระดับหนึ่งเยอะกว่าหนังเรื่องอื่นนะพูดอย่างนี้ง่าย ๆใน
ตามความคาดหวังของเราไหมคะพี่พชร์
ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงช่วงปีใหม่อ่ะคนไม่ดูหนังกัน มันหมดมันหมดสมัยไปแล้ว สมัยก่อนปีใหม่คนจะเข้าโรงหนังกัน แต่ตอนนี้มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนมันมีทั้งสตรีมมิ่งมันมีทั้งมือถือ มันมีทั้งหลาย ๆ อย่าง สังเกตดู เดี๋ยวนี้ถ้าวันหยุดยาวเนี่ย หนังจะไม่ค่อย success เท่าไหร่ คนจะไม่ค่อยเข้าโรงหนังกัน เพราะว่า เขาถือว่าดูเมื่อไหร่ก็ได้ไง ก็เลยวันหยุดยาวเดี๋ยวนี้สงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน
อย่างพี่พชร์มองว่าหอแต๋วแตกมันหมดยุคไปแล้วไปแล้วหรือยัง
มันยังมีคนไปดูอยู่นะ เยอะกว่าหนังเรื่องอื่นด้วยนะน้อง ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกันน่ะ ถ้าเทียบกันในหนังที่ฉายระยะเวลาใกล้เคียงกันน่ะ หนังเรายังหนังหอแต๋วแตกเรายังมีคนไปดู เยอะกว่าหนังเรื่องอื่น
แต่รายได้มันไม่เทียบเท่าตอนแรกมันมันเรามองว่าตอนนี้มันวิกฤต
เอ้ยรายได้หอแต๋วมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วสามสิบสี่สิบห้าสิบ แต่เมื่อเมื่อตอนครั้งแรกเลยอ่ะตอนหอแต๋วแตกภาคแรกอ่ะรายได้มันเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้วสิบเก้าปีที่แล้วเนี่ย มันได้ประมาณสี่สิบห้าห้าสิบล้านอ่ะมันก็เยอะสำหรับพศนั้น ภาคสองมันก็ได้อีกแปดสิบล้านเจ็ดสิบล้าน แต่เมื่อก่อนเขาจะรวมเฉพาะ box office ไง เอ่อถ้าถามว่าหนังพี่เจ๊งไหมไม่เจ๊งนะ แต่กำไรไม่เยอะ
พี่พชร์มองว่ามันเป็นช่วง
อืม
มันไม่ใช่ช่วงของวงการหนังด้วยไหมคะที่แบบ
พี่ว่าตั้งเอาไม่ต้องมาไล่แต่เออเขาจะไล่ตั้งแต่ก่อนที่หนังพี่จะเข้าเนี่ย
อะฮะ
หลาย ๆ เรื่องก็ก็ระนาวเหมือนกัน ใช่ร่วงระนาวเหมือนกัน พอหลังจากปีใหม่กลับมาก็มีร่วงระนาวอีก นะมันไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จร้อยล้านสองร้อยล้านมันก็มีข้างบ้านที่ผ่านมาเรื่องเดียวคือร้อยล้านหลังจากนั้นก็ล่วงกราวร่วงกรูนะฮะเราก็น่าจะเป็นเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันมันทำให้ คนมีกิจกรรมทำเยอะมากกว่าสมัยก่อนเมื่อก่อนเราไม่มีมือถือนะ เราดูหนังเมื่อก่อนเราไม่มีสตรีมมิ่งเราก็ดูหนังแต่ตอนเนี้ยวงการหนังก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนอะไรที่มันใหม่ๆเอามาให้ดูกันนะฮะเราก็เราก็ ถ้าหนังทุกเรื่องที่ออกมาฉายเขาก็อยากประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นแต่ ในเมื่อ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเราพวกเราทำหนังก็ต้องปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับ
เหมือนช่วงนี้หลายๆคนก็ไปโฟกัสการเมืองซึ่งพี่พชร์เองก็เหมือนกัน
ไอ้ช่วงหลังๆเนี่ยโฟกัสการเมืองเนี่ยช่วงนี้โฟกัสการเมืองพอหลังๆก็ ก็การเมืองก็จบแล้วจบแล้วก็จบนะฮะไม่งั้นก็จะ ตีกันไม่จบ
เออเออ
อ่ะก็จบก็จบไงเพราะว่าเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เออ อืม
เราอยากเลือกใครเราอยาก ได้ใครมาบริหารประเทศมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเพราะฉะนั้นเราจะเลือกใครก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาถึงแม้ความคิดเราไม่ตรงกับคนอื่นเราก็อย่าไปว่าเขาเราก็อย่าไปว่ากันทำมาหากินกันต่อไป ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามาบริหารเราก็ต้องทำมาหากินกันต่อไป
ฝากอะไรถึงว่าที่นายกคนใหม่
อ๋อก็ฝากหน้าที่นายกนะครับเพราะว่าเออ เราก็ให้กำลังใจ เอ่อคุณอนุทินพรรคสีน้ำเงินนะยังไงก็อย่าให้เสียคืออย่าให้ อย่าให้เหลวเป๋วน้องเข้าใจไหมคือทุกคนเลือกเอาคะแนนให้ให้ นายกอนุทินเนี่ยเพราะทุกคนอยากเห็น อย่างที่คุณอนุทินพูดนะฮะแล้วผู้ผู้บริหารของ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 ทีมเขาว่าที่ออกมาว่าอยากให้เขาทำให้ให้เห็นเป็นกิจจลักษณะจริงๆนะฮะไม่ใช่พูด แล้วพอเอาจริงๆก็เหลวเป๋วนะฮะแต่อยากให้คุณอนุทินดูดีๆว่า คนที่จะมาเข้าร่วมรัฐบาลกับคุณอนุทินเนี่ย คุณอนุทินต้องตัดความเป็น เพื่อนความเป็นมิตรสหายเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอดสี่ปีให้คุณอนุทินพิสูจน์ผลงานอย่างที่ประชาชนไว้ใจ ใครไม่ดีใครเป็นตัวทำให้ ให้พรรคอะไรเนี่ยก็อย่าเอาเข้ามาบริหารกันในความรู้สึกพี่
เหมือนพี่ พี่พลเป็นอีกคนหนึ่งที่ยอมรับผลตัดสินแต่ว่าชาวเน็ตก็เสียงแตกแบบ ต่าง
เหมือนแบบว่ามันมีหลายอย่าง
คือเนาะมันมันมันไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงคือ เขาเรียกว่าด้อมใครก็รักด้อมนั้นแต่แต่เราพิสูจน์แล้วว่ามัน ประเทศไทยมันไม่ได้มีเฉพาะกรุงเทพ
อ่า
ต่างจังหวัดเขาชอบแบบนี้เราก็ต้องชอบแบบนี้พี่ก็คนกรุงเทพนะพี่ก็เลือก พี่ก็เลือกอ่าและแต่เราเราก็ต้องดูว่า ในเมื่อ คะแนนเขานำเราก็ต้องยอมรับถูกต้องมาก
แต่ตอนนี้หลายๆพื้นที่มันมีการเกิดแบบ
หลายคนอยากให้นับคะแนนใหม่
มันมีพิรุธ
ไม่อย่างอย่างที่ว่าปทุมธานีนับคะแนนใหม่
บัตรเขย่งไงพี่รถเกิดบัตร
เอ่อนับคะแนนใหม่ก็ อนุทินก็ชนะนี่นับสามรอบก็เหมือนเดิม
มันมันมีการขุดเรื่องการซื้อเสียงด้วยค่ะ
น้องเขาซื้อกันมาตั้งไม่รู้พศไหนแล้วแต่เราไม่เห็นไง ไอ้คนที่พูดว่าซื้อเสียงซื้อเสียงทำไมกกตเขาไม่จัดการเพราะไม่มีหลักฐาน เข้าใจไหมมีหลักฐานก็ไปยื่นเลยเราไม่ได้มาด่ากูนะด่ากูก็ด่าเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมีหลักฐานเราพูดอะไรไปเนี่ยเราต้องมีหลักฐานอย่างน้องมาถามพี่ว่า เขามีการซื้อเสียง น้องก็ฟังมาอีกทีหนึ่งว่าเขามีการซื้อเสียงแต่น้องไม่ได้เห็นไงว่าตอนที่เขาเอาเงินให้กันตอนไหนเราไม่ได้ไปเห็นกับตาเราก็พูดต่อๆกันมา ถูกต้องไหมน้องซื้อเสียงมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะแสดงว่าพรรคของ อนุทินนี่มีเงินเป็นหลายๆเยอะเลยนะเพราะว่าซื้อเสียงนี่เป็นร้อยๆล้านนะ อืมแล้วถ้าถ้าตอนปีหกหกอ่ะ พรรคอันดับหนึ่งชนะเนี่ยไม่เห็นมีใครพูดเลยว่าซื้อเสียง ไม่มีใครไป นับบัตรใหม่นับบัตรใหม่นับบัตรใหม่เข้าใจไหม
เคยเห็นอะไรแบบนี้อยู่ในหอแต๋วแตกไหมคะ
อืม ก็เคยทำนะเคยจะทำนะหอแต๋วแตกแหกอะไรวะตอนนั้นน่ะ
แขกเลือก
ไม่ใช่ หอแต๋วแตกแหก เอ็ม โอ ยู และไม่ได้ทำเพราะกลัวไม่ผ่าน ใช่ตอนนั้นจะทำก่อนสัปยศอะหอแต๋วแตกแอบแหก เอ็ม โอ ยู อ่ะเพราะว่ามันมันเถียงกันเหลือเกินไงปีหกหกอ่ะเราก็ไม่ทำดีกว่ากลัวไม่ผ่านไม่ไม่อยากไปยุ่งกับเขา
ใครได้เป็นเราก็ต้องทำงานหาทำทำมาหากินเหมือนเดิม
ใครจะได้เป็นนายกเราก็ต้องทำงานมันอยู่ที่ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นแล้วเราจะรวยเลยไม่ใช่ ดีไม่ดีเราอาจจะดิ้นรนกว่าเก่าก็ได้เพราะฉะนั้นอนุทินเป็นเท้งเป็น ไม่ว่าใครเป็นก็ต้องทำมาหากินเพราะฉะนั้น มันจบแล้วการเลือกตั้งเพราะทุกคนให้ ให้สิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันไปแล้ว
พี่พศอยากรวยจนแบบ
มันจบ
ร้องขอชีวิตไหมคะ
ก็คือ
ทำให้รวยจนร้องขอชีวิต
ก็นี่แหละอนุทินพูดอย่างเงี้ยว่าถ้ารวยเอ่อจะทำให้ร้องขอชีวิตถ้าอนุทินไม่ทำไม่ได้อนุทินก็เตรียมตัว ต้องร้องขอชีวิตจากพวกประชาชนแล้วล่ะเออไม่อันนี้เรื่องจริงเราก็ต้องให้เวลาเขาสี่ปี เพราะ เราพวกเราอาจจะไม่ได้เลือกแต่มีคนเลือกและเยอะกว่าเพราะฉะนั้นทำมาหากินดีกว่าอย่าไปยุ่งเลยว่า โกงเกิงอะไรแบบเนี้ยพี่ว่ามันก็โกงทุกยุคทุกสมัยแหละ เออแต่เขาก็บอกนี่ใครจับโกงได้ให้ไปฟ้องกกต ไม่เห็นมีใครจับได้สักคน ใช่ไหม เอออะไรนะ ก็ทุกคนก็ต้องการเงินไม่ใช่เหรอเออ มันแก้ไขไม่ได้หรอกแก้ไขที่นิสัยคนไทยนี่แหละ แพ้ก็คือแพ้ ที่เวลาตัวเองชนะก็ ไม่เห็นว่าอะไรเลยเนี่ยเงียบมาผ่านหกหกอ่ะของเขาชนะมาสิบสี่ล้านเสียงอ่ะ เงียบกริบไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ขอนับคะแนนใหม่ไม่เห็นอะไรทีพอคนอื่นชนะอ้ายนับคะแนนใหม่โว้ย
ใครเป็นเราก็จนเหมือนเดิมเนาะ
ใครเป็นเราก็ต้องหาแดก เพราะว่า คือเขาก็ช่วยได้ในในใน ในหน้าที่ของเขาช่วยให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่เราก็ต้องหาแดก ไม่ใช่ว่าพอพักอีกพักหนึ่งเป็นโอ้ยเงินเดือนกูขึ้นสามหมื่น แปดพันเหมือนเดิม
แล้วพี่พชร์เตรียมรวยแบบ อกแตกตายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่รวยอยู่แล้ว ไม่พี่รวยอยู่แล้วแต่พี่ก็ต้องทำงานอ่ะถูกต้องไหมเธอเงินเก็บก็เงินเก็บเงินหาเข้ามาใหม่ก็ต้องทำงานอย่าไปหวังไม่ว่าใครเป็นนายกมึงก็ไม่รวยเพราะมึงขี้เกียจ